ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ยายบลเอาเพนียด ชานหักปรับได้กับ ชานหักเอ้ยกับเสือตบตูดค่ะ เสือตบตูดสองข้าง ชานหักปรับได้แต่ว่าถอดบ่ได้เนาะค่ะ ลูกค้าสั่งมาเอาแบบปรับได้ซื่อๆเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถอดบ่ได้ ก็ยายบลก็ เฮ็ดให้คือเก่าค่ะเพราะว่าไอ้ไอ้ เฮ็ดแบบถอดค้อนให้พร้อมเนาะค่ะเพื่อลูกค้าอยากเปลี่ยนค้อนเนาะค่ะเนาะ เพื่อ มีค้อนงามๆก็อยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เนาะค่ะ เป็นชานหัก ปรับได้ซื่อๆเนาะค่ะเนาะนี่เนาะค่ะ สีธรรมชาติ บ่ให้ทาสีบ่ให้หยังเนาะค่ะเอาธรรมชาติเลย ช่างก็เลยจัดให้เนาะค่ะ ชานหักปรับได้เนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะก็เราก็สิถอด ตัวนี้ออกเนาะค่ะ สิมีล็อกไว้อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ พอถอดออกแล้วก็ปรับลง แต่สิไปเฮ็ดระบบเป็น ถอดได้นั่นคือช่างเพิ่นเฮ็ดตะข่ายคนละระบบเนาะค่ะ คันไปถอดออกนี่ก็คือใช้บ่ได้เนาะค่ะเนาะ มันสิเป็น ของไอ้ตะข่ายอีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นชานหักปรับได้ซื่อๆเนาะค่ะ แล้วก็มีเสือตบตูด เสือตบตูดสองข้างทรงกลมเนาะค่ะ เป็นลูกค้าทางชลบุรีเนาะค่ะเนาะเพิ่นโทรมาสั่งสองตัวนี้เลย เอาคนเดียวสองตัวแขนๆเลยเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ เสือตบตูดสีดำ ทรงกลมสีดำเนาะค่ะเนาะ ก็ลูกค้าก็โอนเงินมาเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวจักหน่อยก็ออกไปส่งให้แล้ว นี่นะคะ ชานหักปรับได้กับเสือตบตูดสองข้างนะคะ ก็สำหรับลูกค้า คนใดอยากได้สวยๆแบบนี้ก็โทรมาจองคิวได้เนาะค่ะเนาะ เป็นเสือตบตูดสองข้างแบบนี้ข้างเดียวสองข้างก็ โทรมาสั่งได้ค่ะ เพิ่นสร้างเพิ่นเอาไม้อย่างสวยให้เฮ็ดให้เลยเนาะค่ะ เป็นโอ๊กธรรมชาติ ชานหักปรับได้เสือตบตูดสองข้างเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณลูกค้าเนาะค่ะเนาะ ที่ โทรมาสั่งเพนียดกับยายบลเนาะค่ะ ก็อุดหนุนยายบลมาตลอดเนาะค่ะลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ ที่เข้ามาก็ขอขอบคุณเนาะค่ะเนาะ ที่เชื่อใจเนาะค่ะเพราะว่ายายบลบ่มีเก็บปลายทางเนาะค่ะเนาะ ยายบลนี่โอนก่อนแล้วจังส่งของให้บ่มีเก็บปลายทางเนาะค่ะ ลูกค้าก็ยังเชื่อใจเนาะค่ะยัง สั่งมาเรื่อยๆอยู่เนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณลูกค้า สำหรับลูกค้าใหม่ที่เขามาเห็นเนาะค่ะเขาเบิ่งใน YouTube ของยายบลคนสารคามแล้วก็ สนใจตัวใดแบบใดก็ โทรมาสั่งได้ค่ะตอนนี้คิวก็บ่ยาวเนาะค่ะเนาะ ก็ได้ไวอยู่ ช่างเพิ่นก็สิเฮ็ดอกไว้อยู่เนาะค่ะ แต่ว่าบ่ได้มัดกรงไว้เพราะว่า ลูกค้าแต่ละคนก็ สั่งบ่คือกันเนาะค่ะก็ต้องรอให้ลูกค้าบอกซะก่อน แต่ก็จะเฮ็ดอกแบบนั้นแบบนี้ไว้เนาะค่ะ ลูกค้าจั่งสิบ่ได้ท่าโดนเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งสองโตส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวให้ช่างเพิ่นเฮ็ด เพนียดงามๆขึ้นมาใหม่เดี๋ยวยายบล ถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ